เป็นสถานการณ์ที่ต้องเฝ้าระวังกันแบบนาทีต่อนาทีกับปัญหาน้ำท่วมปี หกเจ็ด ที่สร้างความเสียหายอย่างหนักในพื้นที่ภาคเหนือของบ้านเราตอนนี้ และอธิบดีกรมอย่างไชยวัฒน์ จุนถิระพงศ์ก็บอกกับสื่อว่าได้รับแจ้งจากกรมชลประทานว่าตลอดช่วงปลายเดือนสิงหาไทยจะยังคงมีฝนตกอย่างต่อเนื่องซึ่งก็ได้ประสานกับทางสิบจังหวัดที่แม่น้ำเจ้าพระยาไหลผ่านแล้วรวมถึงกรุงเทพให้เฝ้าระวังสถานการณ์ระดับน้ำอย่างใกล้ชิดแน่นอนว่าสิ่งที่เกิดขึ้นทำให้ชาวบ้านที่เคยผ่านฝันร้ายมาแล้วอดคิดถึงเหตุการณ์มหาอุทกภัยปี ห้าสี่ ไม่ได้และกังวลว่าปีนี้กรุงเทพจะท่วมหนักซ้ำรอยอีกรอบหรือเปล่าเรื่องนี้ชวลิต จันทรรัตน์กรรมการบริษัทคอนซัลติ้งเอนจิเนียริ่งแอนด์แมเนจเมนต์จำกัดมหาชนได้ตอบข้อกังวลนี้ในฐานะกูรูเรื่องน้ำว่าปัญหาน้ำท่วมที่หนักมากตอนนี้คือพื้นที่จังหวัดทางภาคเหนือทั้งน่านแพร่และสุโขทัยแต่ปริมาณน้ำเหนือที่ไหลลงมาที่เขื่อนสิริกิติ์ก็ยังบริหารจัดการได้เพราะพื้นที่เก็บน้ำของเขื่อนยังเหลืออีก หกสิบเปอร์เซ็นต์ และเรายังมีเขื่อนเจ้าพระยาที่ชัยนาทเป็นเขื่อนขนาดใหญ่ที่สามารถผันน้ำออกไปทางระบบชลประทานทั้งฝั่งตะวันออกและฝั่งตะวันตกได้ทำให้เรายังจัดการกับมวลน้ำก้อนนี้ได้อยู่บอกเลยว่านี่เป็นแค่มวลน้ำจากภาคเหนือก้อนเดียวยังต้องจับตาดูร่องมรสุมในเดือนกันยากับตุลาอีกทีเพราะร่องฝนอยู่ตรงไหนฝนก็จะตกมากอยู่ตรงนั้น
เดือนสิงหาคมนี้ไม่ถึงกรุงเทพกันยาก็ปลายปลายเดือนนะตอนนี้น้ำมันปริมาณมันไม่ได้มากนะครับเมืองอยุธยาก็ไม่ได้ท่วมเมืองอ่างทองก็ไม่ได้ท่วมเมืองสิงห์บุรีก็ไม่ได้ท่วมเพราะฉะนั้นถ้าจะมาถามถึงปทุมนนท์กรุงเทพไม่มีเลยไม่รู้สึกอะไรเลยครับแม้แต่อยุธยาที่บอกว่าที่ลุ่มต่ำนะเสนาบางบาลก็ท่วมไม่มากครับ
ถึงตอนนี้คนกรุงจะหายใจโล่งไปได้นิดหน่อยว่าปีนี้น้ำคงไม่ท่วมกรุงเทพแน่แต่ก็อย่าเพิ่งวางใจขนาดนั้นเพราะธาราบัวคำศรีผู้อำนวยการกรีนพีซประเทศไทยให้ข้อมูลว่ามวลน้ำก้อนนี้มันอาจจะไม่ได้ใหญ่เมื่อเทียบปี ห้าสี่ แต่ต้องรอดูเดือนกันยาเพราะเป็นเดือนที่ร่องมรสุมพาดผ่านทำให้ฝนตกหนักและจะค่อยๆขยับลงมาจากทางภาคเหนือไปจนถึงภาคใต้ในเดือนพฤศจิกาถ้าฝนไปตกหนักบริเวณเหนือเขื่อนทั้งเขื่อนสิริกิติ์และเขื่อนภูมิพลก็ไม่เป็นปัญหาเพราะทั้งสองเขื่อนยังมีพื้นที่เก็บน้ำอยู่แต่งานจะงอกทันทีถ้าร่องมรสุมพัดให้ฝนไปตกใต้เขื่อนอีกเรื่องที่จะเกิดขึ้นในเดือนหน้านี้คือพายุหมุนเขตร้อนจากการพยากรณ์พบว่าปีนี้เอเชียจะเจอกับไต้ฝุ่น สิบสองถึงสิบห้า ลูกและมีโอกาสที่บ้านเราจะโดนหางเลขไปด้วยราวๆ หนึ่งถึงสอง ลูก
เราก็ต้องจับตาดูว่าเดือนกันยาเนี่ยมันจะวิ่งเข้ามาที่ไหนยังไง แล้วมันจะส่งผลต่อปริมาณน้ำท่าที่มันอยู่ในลุ่มน้ำที่มันจะวิ่งเข้ามาในกรุงเทพวิ่งเข้ามาในภาคกลางเนี่ยมากน้อยแค่ไหน
และตัวแปรที่ระวังยากสุดก็คือ Rain Bomb มีลักษณะเป็นฝนที่ตกลงมาสั้นๆแต่ตกหนักและปริมาณน้ำฝนเยอะปรากฏการณ์นี้มาจากน้ำทะเลที่ร้อนขึ้นจนกลายเป็นไอสะสมในอากาศซึ่งไทยเองก็โดนขนาบด้วยทะเลสองฝั่งทั้งมหาสมุทรอินเดียและแปซิฟิกทำให้เกิดน้ำท่วมที่ภูเก็ตกับตราดที่ผ่านมาและเป็นฝนแบบเดียวกับที่ตกในเชียงรายกับน่านและตอนนี้ปัญหาของ Rain Bomb คือเราคาดการณ์ได้ยากว่าจะเกิดขึ้นที่ไหนและเมื่อไหร่
ในจังหวะดีๆอย่างที่ผมบอกถ้ามันเจอร่องฝนมันก็จะเป็นเงื่อนไขให้เกิด Rain Bomb เนี่ยลงมาเวลาเขา ดูว่ามันจะมี Rain Bomb ไหมเนี่ยมันดูได้แค่ล่วงหน้าเนี่ยอย่างน้อยนะผมคิดว่าไม่เกิน สามถึงห้า วันทีนี้ความท้าทายก็คือพอมันคาดการณ์ได้ยากเนี่ยไอ้การเตรียมรับมือเนี่ยก็มีความท้าทายด้วย
ไม่หมดแค่นั้น กรุงเทพอาจจะเจอกับปรากฏการณ์น้ำทะเลหนุน เพราะต่อให้ปริมาณน้ำที่จะไหลเข้าสู่เมืองหลวงมีไม่มาก แต่ถ้าไม่สามารถระบายได้ทันจากการที่น้ำทะเลหนุนสูง ก็อาจเกิดการท่วมของน้ำที่รอระบายได้ ทั้งหมดนี้เลยสรุปได้ว่าสถานการณ์น้ำในตอนนี้ยังไม่ปลอดภัย ยังต้องจับตาดูกันยาวๆ ตั้งแต่ช่วงนี้ไปจนถึงปลายเดือนพฤศจิกา หรือจนสิ้นปีเลยทีเดียว ปัญหาอีกอย่างคือตอนนี้ข้อมูลเรื่องน้ำมาจากหลายแหล่งมากเกินไป สะท้อนถึงหน่วยงานที่บริหารจัดการเรื่องน้ำทับซ้อนกันไปมา ทำให้การแจ้งเตือนน้ำท่วมไปไม่ถึงพี่น้องตามต่างจังหวัด ซึ่งนี่เป็นการบ้านชิ้นใหญ่ที่ภาครัฐจะต้องตีโจทย์ให้ได้ พร้อมกับหาเจ้าภาพในการจัดการเรื่องปัญหาอุทกภัยในระยะยาวให้จบให้ได้ในที่เดียว